สวัสดีครับผมโปรดนะครับ วันนี้จะมารีวิว Sylphy รุ่นที่รีวิวรุ่นนี้ก็คือ Sylphy หนึ่งจุดหก V ซี วี ที ครับ เป็นตัวใหม่ด้วยนะ เป็น อี แปดห้า แล้ว โมเดลก่อนหน้านี้ยังเป็น อี ยี่สิบ อยู่เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็หลังจากงาน Motor Expo ปี สองพันสิบหก นะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันเปิดตัวในงาน Motor Expo ปี สองพันสิบหก นะ ที่ Sylphy มันทำให้เติมน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้ครับ หลายๆคนก็ชอบขึ้นเยอะนะครับ ดูที่ภายในเลย ภายใน Sylphy จะกว้างมากฮะ ปึ๊บ นี่ถ้าเกิดว่าเลื่อนเบาะสุดนั่งเต็มที่นั่งสบายๆเลย คนสูงร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบเลยผมว่านั่งสบายนะ โปร่งนะ นั่งไม่ติดหัวอยู่แล้วนะครับ ภายในของ Sylphy ที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือมันจะดูหรูดูโปร่งนะครับ ภายในจะดูเนี่ยครับ ดูเรียบหรูนะ มันจะไม่หวือหวาไม่ฉูดฉาด ไม่ได้ดูสปอร์ตสักเท่าไหร่ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าถูกใจวัยทำงานมากกว่านะพี่นะ เพราะว่าลูกค้ากลุ่มที่เขาซื้อ Sylphy เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบวัยทำงานแล้วนะ ก็ตามสไตล์ของรถนะ มันไม่ได้หน้าตามันไม่ได้แบบว่าดูโฉบเฉี่ยวอะไรขนาดนั้นนะ จะเน้นเรื่องของความหรูเลยเนี่ย ภายในก็มีตกแต่งลายไม้ด้วย ลายไม้สวยงามเลยนะ อย่างหรูนะ คอนโซลนะครับ ตกแต่งลายไม้ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่คือภายในนะครับ ภายในก็เป็นสีเบจด้วย จะดูโปร่งดูสบายตานะครับ ดูโปร่งดูสบายตา ดูกว้าง ดูไม่อึดอัดนะ แล้วก็ด้วยเรื่องมิติของ Sylphy อ่ะ ยังไงก็ดูกว้างนั่งสบายอยู่แล้วนะ พื้นที่ด้านหลังนี่ก็กว้างมากด้วย เดี๋ยวลองดูพวกออปชั่นทั่วไปของ Sylphy นะครับ พวงมาลัย ตัวนี้รุ่น V เนี่ยสามารถปรับเครื่องเสียงได้นะครับ ปรับเครื่องเสียงเพิ่มลดเสียงได้ เล่นเมนูได้นะ แอร์ของ Sylphy รุ่นนี้นะ สามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ เดี๋ยวผมลองปรับดู อันนี้ปรับคู่นะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้ปรับแยกนะฮะ กดคำว่า Dual นี่ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ เรียกปรับลดแล้ว ฝั่งนี้ ยี่สิบ องศาแล้วนะครับ ปรับแยกได้อุณหภูมิ ซ้ายขวาคนนั่ง คนขับกับคนนั่ง ชอบร้อนหนาวไม่เท่ากัน นี่ปรับแยกตรงนี้ได้ ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็เกียร์ เกียร์ก็จะมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D แล้วก็เกียร์ L ที่เอาไว้สำหรับใช้ขึ้นทางลาดชันอะไรพวกนี้ครับ ขึ้นเขาเนอะ สำหรับเกียร์ L ตรงนี้ช่องวางแก้วน้ำจะมีทั้งหมด สองช่อง แต่ถ้าเกิดว่าจะวางของอย่างอื่นนะครับ เรารู้สึกว่าตัวนี้เกะกะถอดออกได้ ถอดออกมาเก็บไว้ตรงนี้นะ ถ้าจะวางแก้วน้ำวางขวดน้ำใส่ตรงนี้ได้เหมือนกัน ตรงนี้ช่องเก็บของจะมีพื้นที่รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี ด้วย ตรงนี้เลย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ตรงนี้ช่องใส่แว่น
มืด
ช่องใส่แว่นนะครับ ใส่แว่นตาเปิดไฟได้ ตรงนี้กระจก ด้านหลังของ Sylphy นะครับ จะมีแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วย ช่องลมเปิดปิดได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ อย่างหนึ่งเลยของ Sylphy คือ พนักวางแขนเนี่ย สามารถเปิดทะลุเป็นรูไปด้านหลังได้ อันนี้ข้อดีคือถ้าเกิดว่าเราวางของไว้ด้านหลัง แล้วไม่อยากจะอ้อมไปเปิดฝาท้ายเพื่อหยิบของเอามือล้วงไปแทนได้ หรือในทางกลับกันนะครับ ถ้าของอยู่เก็บของด้านหลังแล้วมีของยาวๆ ที่เราจะวางยื่นออกมาครับ สามารถใช้รูเนี้ยวางของแทงยื่นออกมาได้ด้วย โอเคเลยนะครับ ในการวางของยาวๆ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เคยใช้รถเก๋งแล้วหงุดหงิดกับการวางของที่มันไม่ได้ดั่งใจว่าของบางอย่างมันยาวเกินไปแล้วเราก็วางของยาวมากไม่ได้ก็ตรงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ตรงนี้เหมือนกัน อ่า ตรงนี้ฝาท้ายของ Sylphy ครับ กว้างมากๆ กว้างสุดๆ กว้างจริงๆ แล้วก็ที่ผมบอกเมื่อกี้ วางของยาวแทงไปด้านหลังได้ กว้างมากใส่กระเป๋าเดินทางได้ต้องมีสองถึงสามใบสามใบขึ้นนะพี่นะ
ใช่
สามใบขึ้นอยู่แล้วใส่กระเป๋าเดินทางครับอัดคนได้เต็มที่ ถ้าไม่ชอบขี้หน้าใครฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งแล้วก็ใส่เข้าไปแทนได้ กระจกซ้ายขวาออโต้คือเวลาที่เราดับรถปุ๊บแล้วเราลงไปจากรถกดล็อกรถเนี่ยกระจกหูช้างเนี่ยมันจะพับให้เราอัตโนมัติจะลองดูเลยดีกว่านะดับเครื่องเสร็จปุ๊บลองดู
ไฟป่ะ <chuckles>
ดับแล้วปุ๊บ
อืม
อ่านี่กดล็อกรถนะผมกดปลดล็อกนี่เรียบร้อยนะครับ
อืม
นี่ก็คือออโต้ของกระจกหูช้าง ไฟหน้าของ Sylphy อันนี้คือไฟไฟหรี่นะ ไฟหรี่ แต่ว่าดีไซน์มาให้คล้ายๆกับพวกไฟ daylight นะ ไฟหรี่พอไฟใหญ่ก็จะเป็นดวงนี้ ไฟหรี่ไฟใหญ่ ใส่ตะเกียบให้ด้วย พูดถึงเรื่องยอดขาย Sylphy บ้างดีกว่า Sylphy เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะ คือยอดขายดีมากนะเอาจริงนะดีมาก ดีมากประชด <laughs> ดีมากที่ประชด คือยอดขายมันจะไม่ได้ดีเท่ากับพวกอ่ารถที่มันดูสปอร์ตหรือดูโฉบเฉี่ยวว่าคนไทยเวลาซื้อรถเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องความสวยงามเป็นหลักไงแต่ Sylphy สไตล์มันไม่ใช่แบบว่าสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมันจะไปทางเรียบหรูซะมากกว่านะพอรถสไตล์พวกเรียบหรูปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้ตอบโจทย์พวกวัยรุ่นของคนไทยเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย Sylphy ที่คนนิยมใช้คนนิยมซื้อจากที่ผมสัมผัสลูกค้ามาจากที่ผมปล่อยรถไปเนี่ยหนึ่งเลยคือเป็นวัยผู้ใหญ่และเป็นวัยทำงานอะไรประมาณนั้นนะที่จะซื้อรถ Sylphy นะ ก็สำหรับคนที่ชอบ Sylphy ผมว่าก็คงจะเป็นประมาณนี้กลุ่มลูกค้ามานี้ ถ้าเกิดว่าใครดูอยู่ก็เนี่ยครับน่าจะตอบโจทย์เรื่องการใช้งานเรื่องความกว้างนะครับกว้างกว้างนั่งสบายถือว่าเป็นรถครอบครัวได้เพราะนั่งได้ห้าคนแบบสบายๆอยู่แล้วนะครับ
มันกว้าง
กว้างเรียบหรูมีระดับนี่พูดอวยของตัวเองครับ
<chuckles>
พูดอวยของตัวเองนะเซลล์นิสสันก็พูดอวยรถนิสสันไปนะ
อืม
แล้วก็เรื่องเบาะด้วยเบาะของ
อืม
Sylphy นี่นิ่มมาก ผิวมือสัมผัสไปนี่คือรู้เลยนะว่าหนังเนี่ยเป็นหนังดีนะครับ
ผิวสัมผัสอืม อืม
นุ่มมากนั่งสบายด้วยนะฮะ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ